ครั้งนี้นะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับจังหวัดพนมถ้าโอกาสหน้านะครับได้รับการ
ขึ้นประจำที่บนเวทีนะครับท่านแรก
มีความพร้อม นะครับและมีความยินดีศาสนา สถานที่แหล่ง ในครั้งนี้นะครับก็การใช้จ่ายเงินนะครับกระแสเศรษฐกิจซึ่งเราก็ต้อง
กีฬาตะกร้ออาวุโสไทยและสโมสรตะกร้อส่วนของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดเอง
ก็จะเห็น ลูกหลานโดยเฉพาะคนอีสานเนี่ยนะครับเป็นนักตะกร้อที่
ประเทศไทยท่านวีระเดช สมพิตะ ปรบมือให้เกียรติกับท่านครับ
ครับก็ขอเรียน กับพี่น้องที่รับชมและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
พนมนั้นนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ
เคารพครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนายกอบจนครพนมคนที่หนึ่ง มาร่วมแถลง
เด็กๆนักกีฬา ตะกร้อของโรงเรียนกีฬานคร
แข่งขันด้วยใช่ไหมครับปีที่แล้ว บงถึง
ครับผมนะครับนะกราบขอบพระคุณนะครับท่านวรรณพลต่อ
จังหวัดนครพนมเนี่ยมีความพร้อมทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่าน สุภาพานีโพสุท่านเป็นนายก องค์การบริหารจังหวัดในครั้งนี้นะครับท่านให้การสนับสนุน เป็นอย่างดีรวมถึงท่านสุภชัยโพสุท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองเนี่ย ท่านเข้ามามีบทบาท ในฐานะที่นายกสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดนครพนมเนี่ย ท่านได้มีการส่งเสริมตั้งแต่เริ่มแรกซึ่งที่ผ่านมาจากการประเมินของสมาคมกีฬาตะกร้ออาวุโสไทยรวมถึงสโมสรตะกร้อฮอนด้ายูเนียนรวมถึงบริษัทฮอนด้าเนี่ย ซึ่งได้ประเมินแล้วว่าบุคลากรของท่านของภาครัฐทุกภาคส่วนของจังหวัดนครพนมเนี่ยสามารถจัดการแข่งขันถ้วยพระราชทานได้แน่นอน
ถ้าโอกาสหน้านะครับได้รับการ
ครับผมสวยงามมากครับผม นะครับ เสร็จแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะโดยมีท่านสมเกียรติสิริตันนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนั้นเป็น
มีอยู่ในช่องชะกามาพจรสวรรค์ก็มีอยู่ในรูปหมายจะขอเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรท่านที่ศักดิ์สิทธิ์อิทธิรนด้วยตบะเด